สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนเลยนะคุณผู้ชมค่ะก็มาอยู่กับน้องเจนนะคุณผู้ชมตอนนี้น้องเจนก็อยู่ที่ บ้านน้องหมามหาเฮงนะคะ <laughs> บ้านน้องหมา The Dog House คุณผู้ชมเอามา50จริงเอามา 55K คุณผู้ชมแต่ว่าแอดรันไปแล้วนะคะเหลือ 51K นะคะวันนี้ ไปไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกานะคะเราจัดเลยตอนนี้ก็เวลา บ่าย 2นะคะ22 นาทีนะคุณผู้ชมมาแบบเร็วๆนะเผื่อ อยากลองตามอะไรประมาณนี้นะคุณผู้ชมก็ลองดูได้นะคะ ฝากกดซับน้องเจนด้วยนะคะคุณผู้ชม นี่ตึ๊บตึ๊บตึ๊บน้องหมาเยอะสุดเป็นนี่เลยนะคุณผู้ชมน้องหมาล็อกไวเลอร์นะคะแล้วก็ตามด้วยน้องตัวสีชมพู นี่ เอา โอเคนอกมา 3K เอาแล้วเอาแล้ว ขยับมา B 240อุ้ย นึกว่าจะบึ้มนะคะไม่บึ้ม เนี่ย เอน้องหมาหมาดำไม่มาข้างหน้าให้แล้ว มา B 280นะคะไปกันต่อ จริงเกมนี้มันก็มีหลาย world คุณผู้ชมมันออกมาแบบหลาย world มากนะคะ ใครแบบ อยากไป world ไหนก็ลองได้นะคุณผู้ชมมาแอดเจนขอ 20หน่อยนะคะมา 20K จัดไป สติ๊กไว้นะ sticky ไว้ ขอบ้านเยอะๆช่วงนี้ไม่มีบ้านอยู่ <laughs> ขอเยอะๆแบบนี้แหละ เอามาอีกบ้านขอสักหลังนึง <laughs> ขออีกสักหลังนึงได้ไหม โอเคสวย ได้สักหลังนึงอ่ะบ้าน ได้หรือเปล่ามากไปก็ไม่ดี โอ้ยทุกคนมันได้แต่ตัวถูกๆนะคะ เนี่ยดูดิ น่าจะมาตัวเนี้ย อุ้ยเสียดายเนาะ โอ้ 14K นะคะไม่คุ้ม บ่ได้ละบ่ได้ละ B240 นะคะ ขยับขึ้นไปต่อ ทำไมอะคุณผู้ชมมันทำไม เย็นไปเลยนะคะนี่ น้องหมาคือเห่าดีมาก <laughs> น้องหมาเห่าดีมากเห่าบ่อยมากทุกคน นี่ อุ้ย มันมาสองอยากให้มันมาเองนะสแก๊กอะ อุ้ย โอ้โห หมาปัก หมาปักมานะคะอ้าวละงานนี้ โอ้โห น้องปักน้องปัก เอา ก็กระจายหมดว่าจะอันนี้อีกรอบ น้องปักมาหนึ่งทีนะคะ โอ้ย นิดเดียวน้องสแก๊กนิดเดียวนิดเดียว มาเจงขยับมา B120 ไปกันต่อ เอา โอ้โห เอาแล้ว ปาด พอๆกับน้องปักเลยนะคะน้องคิวคุณผู้ชม ขึ้นมา45นะตอนนี้ จะกลับคืนได้ไหม โอ้โหมาแต่นอกเลยทีนี้160นะคะไปกันต่อ เม อีกนิดเดียวเท่านั้น ขอน้อยๆแล้วกันนะ หนึ่งรอบไปนี่สแก๊กเริ่มมาแล้วหรือเปล่าน้องหมา เมื่อกี้เราได้3แล้วรอบนี้เราได้4แล้วคุณผู้ชม คิดว่าน่าจะเริ่มมาแล้วเอารอดูบ้านแล้วกัน นั่นไง เอาจริงคุณผู้ชมเหมือนจะเริ่มมาแล้วนะ เอาอีกสักหลังตรงนี้ได้ไหมขออีกสักหลังหนึ่งน้องบ้าน เออนั่นแหละสวยมาเลยทีเนี้ย โอ้ยหน่อยได้แต่กระดูกนะคุณผู้ชมเออนั่นแหละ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  เอาละ นี่ มันต้องจังสี่นะคะ ขอหมาดำอีกได้ไหมหมาดำหมาดำ นี่น้องเมย์มา เออ นั่นแหละมันต้องอย่างนี้ เอ้ย มา เอาไอ้นี่หมาอะไรนะ เขาเรียกหมาอะไรตัวเนี้ยทุกคน <laughs> ที่มันหูยาวอุ้ย โอ้ตัวสุดท้ายมันมาให้แบบ มันมาให้สุดท้ายคุณผู้ชม เค 21K นะคะ อุ้ยเสียดายเนาะ มันมาให้ตัวสุดท้ายอ่ะ คือถ้ามาให้ตั้งแต่รอบแรกนี่มันก็น่าจะโอเคแล้วแหละ เสียดายเสียดายมา ขยับขึ้นมา120นะคะไปกันต่อทีนี้ เอาน้องหมาวันนี้ไม่ธรรมดาแล้วจ้ะ <laughs> เจนมาค่อนข้างโอเคเลยนะ อุ้ย ขอ B200 นะไป เฮ้ย มือฉมังว่าวันเนี้ยมือฉมังไปหนึ่งที มือฉมังนะคะ อุ้ยเชดโดสวยสวย ขอตรงนี้อ่ะ ได้ไหมได้ไหม มา เชดโด มาดีมาดี มาดีแล้ว อีกขอที่เดิม <laughs> ขอที่เดิมอุ้ย เฮ้ยอุ้ยทุกคนเสียดายอ่ะ กว่ามันจะมาให้แบบ ตรงกลางอย่างเงี้ย รอบสุดท้ายนะคะน้องเอ ไปเลย โอ้โห จบนะคุณผู้ชม38นะคะ 38K นะคะโอ้ เกือบจะไม่รอดน้องหมาวันนี้ โอ้โห เจนพาทุกคนมา8 นาทีนะคะ เอาหน่อยนะอีกหน่อยได้ไหม ลองขยับก่อน ขยับเดี๋ยวขยับตรง 1K ตรงนี้นะคะมันจะมาอีกไหม สุดท้ายมาให้เองนะคะ <laughs> สวย บอกแล้วว่ามันช่วงนี้รู้สึกว่ามันเข้าเองแบบบ่อยนะคุณผู้ชม เอา ขึ้นมา 1,500 คุณผู้ชมค่ะพอเลยนะคะหลายนี้แบบ เลิศวันนี้ The Dog House นะคะคุณผู้ชมไปหนีเลยนะคะอยู่ก็อยู่แต่เจนไม่อยู่แล้วนะคะขอตัวลาก่อนแล้วกันอย่าลืมกดติดตามให้เจนด้วยนะขอตัวลาก่อนบ๊ายบายสวัสดีจ้า